สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
ชาวเพชรบูรณ์ฮือฮา ควันสีขาวหนาทึบพุ่งสูงกลางเมือง ยังไม่ทราบสาเหตุ วันที่ 20 สิงหาคม 2568 เพจเฟซบุ๊กชื่อ ข่าวท้องถิ่นเพชรบูรณ์ ได้โพสต์คลิปวิดีโอ และข้อความตั้งข้อสังเกต เกี่ยวกับกลุ่มควันสีขาวหนาทึบ ที่พวยพุ่งขึ้นจากพื้นดินสูงหลายร้อยเมตร ซึ่งมองเห็นได้จากมุมสูงของโรงแรมแห่งหนึ่ง ในเขตตัวเมืองเพชรบูรณ์ โดยในโพสต์ระบุว่า ควันอะไรปล่อยพุ่ง มองจากชั้นบนโรงแรมเมืองเพชรบูรณ์ พากันงงอะไรกันคอมเมนต์ พร้อมตั้งคำถามว่า ควันที่เห็นนั้นเกิดจากสาเหตุใดกันแน่ หลังคลิปดังกล่าวเผยแพร่ออกไป ก็ได้รับความสนใจอย่างกว้างขวาง มีผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก โดยส่วนใหญ่อยู่ในลักษณะสงสัย ขบขัน และคาดเดากันไปต่างๆ นานา อย่างไรก็ตามยังไม่มีหน่วยงานใดออกมายืนยันว่า กลุ่มควันดังกล่าวมีสาเหตุมาจากอะไร
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ